รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้ววินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Toshiba นะครับ โมเดล อาร์ ที ห้าสองศูนย์ Made in Japan นะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้ ตัวเครื่องออกจะสีฟ้าเข้มนะครับ สีฟ้าเข้มไปทางเขียว ออกเงาเงาออกพาสเทลนิดหน่อย ใช้ถ่านเบอร์สี่นะครับ สี่ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ ใช้ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเราไฟบ้านเรานะครับ มีสายไฟหัวกลมแถมให้ตรงรุ่นนะครับ ถ่านผมก็ทดสอบให้แล้วใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ แต่ระบบเทปจะกอได้บางม้วน กอซ้าย กอขวานะครับ กอซ้ายได้ปกติหมดเลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นหัวกลมนะครับ เริ่มต้นเสียบด้านหลังนะครับ เสียบช่องนี้นะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบวิทยุนะครับ เลื่อน เลื่อนคำว่า on นะครับ off ก็คือเทป on พวกนี้ก็คือ sleep นะครับ โทนก็ปรับได้ปกตินะครับ เลื่อนลงจะเป็น เอ เอ็ม หน้าปัดจะเป็น เก้าสิบ นะ แต่รับได้ประมาณ เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ต่อเนื่องนี่แหละค่ะ
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
จริงๆดิฉันก็แอบเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะคะ
สนาสถานะเลเวลเข็มวี
ว่าหลังจากรับยารอบนี้ไปแล้ว
ยู ติดปกตินะครับ
ถ้ายาหมดจะไปรับ
เนี่ยฮะ เนี่ยขออนุญาตซูมนะครับ on นะครับ
ว่า
สวิงขึ้นปกตินะครับ
พวก ที่กันอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดมากนะครับ
ว่าพวกเราโชคดีมากแล้วนะคะ ที่เกิดมาในพื้นที่ที่ไม่ลำบาก
ถ้าเลื่อนขึ้นด้านบนก็ เอฟ เอ็ม นะครับ ถึง เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้มีไมค์คอนเดนเซอร์ในตัวนะครับ
ของไอ้ประธานฟุตบอลสเปนมีความคืบหน้าไหมหลังจากคุณแม่ของประธานเนี่ย
เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
นะออกมาประท้วง นะอด
โอ้
กด record ได้เลยนะครับ
ข้าวอดอาหารเนี่ยคุณบี
กด record ปุ๊บจะหมุนนะครับ
มันวุ่นไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ยนะ
recorder เดินปกตินะครับ
มีข่าว บี บี ซี ยืนยันมาว่าจะมีการปลด หัวหน้าสตาฟโค้ชนะครับออกจากทีมก็คือบิดาว
เอ้าทำไมล่ะฮะ
ก็นี่ไงมีหากำลังจะรวบรวมปลดผมก็งงเอ๊ะมันจะปลดไอ้ตัวนี้ทำไมไอ้ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นภาพ
อ่า เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ เนี่ย กอขวามันจะได้ยินเสียง อ่า ตัว ตัวนี้มันหมุนนะฮะ แต่ว่ามันกอได้แค่บางม้วนนะครับ ม้วนที่ไม่เปิดนะครับ เราก็เลยจะเอามากอซ้ายแทนนะครับ กอซ้ายได้ปกตินะครับ กอขวาจะได้เฉพาะบางม้วนนะครับ
เอาทำไมล่ะฮะ
นี่ฮะที่อัดที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ก็นี่ไง มีหาเอ่อกำลังจะรวบรวมปลดผมก็งงเอ๊ะมันจะปลดไอ้ตัวนี้ทำไมไอ้ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นภาพ
เดี๋ยวจะกอให้ดูนะครับกอซ้ายนะฮะดูเลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ กอขวามันจะฝืดๆนะฮะ นะฮะกอซ้ายได้นะครับอันนี้แจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ เวลาใส่ม้วนเข้าไปนะฮะมันจะมีสปริงตรงนี้นะฮะมันจะดันม้วนนะครับจะดันม้วนออกมาอย่างนี้เลยเราก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ
らい立つの後にしてね。
เสียงอาจจะคีย์ต่ำหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะฮะตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำแหน่งปรับมอเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ความเร็วช้าของเพลงขึ้นอยู่กับสายพานล้วนๆนะครับ
あなたがとても
เสียงอาจจะไม่ตรงคีย์จะต่ำกว่าคีย์มันครึ่งคีย์ประมาณนี้นะครับขอควรรับได้นะครับ
明日はどこかで一人で聞くだけね。何も言わないでちょうだい。黙ってただ踊りましょう。
หูฟังเสียบออกปกตินะครับด้านนี้นะครับก็มีช่องไมค์นะครับ
立つの後にしてね。
งานนี้นะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ
瞳閉じれば。